สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Honda Forza สามร้อย คันนี้เป็น Gen สอง นะครับ ก็คือปี สองพันสิบแปด นั่นเอง คันนี้มาด้วยสีดำ นะครับ สีดำเงามากนะครับ ผมขัดเคลือบสีแม็กไวให้อย่างดีนะครับ รถสีเดิมทั้งคันไม่มีลมไม่มีชนนะครับ เจ้าของออกเงินสดมานะครับ มือเดียวในเล่มไม่มีไฟแนนซ์นะครับ รถสวยนะครับ สวยมาก ยางใหม่นะครับ ดูภายในห้องเครื่องนี่ ใช้ได้เลย หลังจากที่ request เรื่องการล้างรถไป <laughs> ว่าล้างไม่ค่อยสะอาด เฮียก็เลยสั่งลูกน้องให้ล้างให้สะอาด อันนี้ก็โอเคเลยเนี่ย ชิวหน้านี่แทบจะไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับ ขัดขัดด้วยเครื่องอย่างดี นะครับ สีสวยบังโคลนสวย นะครับ ยางใหม่ ครับ แน่นอนนะครับ คันนี้ก็มาด้วยตัวชิวไฟฟ้าระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องยนต์ สามร้อยซีซี นะครับ เบาะหนังเดิมนะครับ ไม่มีขาด ไม่มียับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค รถจอดแบตจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ วิ่งมา สามหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ระบบไฟชาร์จก็ชาร์จปกตินะครับ สิบสามจุดเจ็ด สิบสามจุดแปด นะครับ คันเร่งก็จะขึ้น เร่งเบาๆก็จะขึ้น สามจุดเก้า สิบสี่ โอเค นะครับ traction control มีนะครับ ชิลไฟฟ้า เนี่ยแน่นอนเลย ผมชอบ Forza ตรงนี้แหละ กระจกมองข้างเนี่ย ถือว่ามุมมองดีมากนะครับ แล้วก็พับได้นะครับ พับได้ เวลามุดก็พับเอา นะครับ ปรับมือนะครับ ด้วยการกดที่ขอบขอบมันนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรอบคันละกัน นี่ตัวตัวเปิดปิด traction control นะครับ แล้วก็ เรื่องของพวก การประหยัดน้ำมันนะครับ ยี่สิบเจ็ด กิโลต่อลิตร ถือว่า Honda เนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันทีเดียว แต่ทำงานปกตินะครับ Info B อันนี้ก็เป็นพวกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ผมให้ดูสภาพรถรอบคัน เดี๋ยวเปิดไฟขอทางให้ อ่า รถเนี่ยสภาพดีมากนะครับ เครื่องยนต์เดิน smooth นิ่งเงียบ ผมลองขับมาเรียบร้อยแล้ว รถสวยนะครับ พื้นยางใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ จริงๆแล้วรถวิ่ง จริงๆรถวิ่งสามหมื่นกิโลในสภาพนี้หายากนะ <laughs> เพราะว่ากิ๊บจริงๆนะครับ สภาพดีเจ้าของดูแลรักษาดีมาก ล้อนี่ไม่มี ไม่มีริ้วรอยเลยดีกว่า สีนี่ก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ส่วนใหญ่ตรงแก้มตรงนี้จะมีริ้วรอย เออ มี มีตำแหน่งหนึ่ง มีตรงนี้ น่าจะ วางของหรืออาจจะเป็นคนซ้อนนะครับ ขึ้นลงบางทีก็เตะ แต่ว่าถอดสามารถถอดตัวชิ้นนี้ไปทำสีได้นะครับ ส่วนข้างนี้กิฟนะครับ ข้างนี้ไม่มีรอย พยายามหารอยนะ <laughs> เอ่อกระจกข้างนี้สวยไม่มีรอย ข้างนี้ก็สวยไม่มีริ้วรอยถือว่าใช้ได้เลยไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับคันนี้เปิดขายที่ หนึ่งแสนบาทพอดีกว่า ไม่แพงมากนะครับหนึ่งแสนบาท มารับรถได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย ใต้เบาะรุ่นนี้กว้าง มากๆครับใส่หมวกเต็มใบได้สองใบแล้วก็ มีช่องด้านข้างอีก นะครับไม้ติมอยู่ครบคู่มือ book service อยู่ครบ ภาษีสิงหานะครับ ยังไม่ขาดแต่ผมขออนุญาตแกะนิดนึง อาจจะเวียนหัวหน่อย แกะให้ดูเลยดีกว่า โอ้โห อันนี้ก็ซ่อนไว้ข้างในอีกอันนึง รับประกันคุณภาพเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้า service service ดีไหมโอ้โหต้องบอกว่าเข้าศูนย์ตามระยะนะครับตั้งแต่พันกิโลแรก สี่พัน หกพัน เก้าพัน หมื่นสอง หมื่นห้า หมื่นเจ็ด สองหมื่นสอง สองหมื่นสี่ สองหมื่นเจ็ด นะครับ เพิ่งเข้ามาล่าสุดเมื่อเดือนสามปีหกสี่ นะครับก็คือ เพิ่งทำไปเองนะครับ service ค่อนข้างจะครบเลยนะครับรถแบบนี้เนี่ย ผมชอบ <laughs> ผมชอบ ผมชอบแล้วก็ผมก็สู้ราคานะ เนี่ยบิลบิล service อะ น่าจะไปเสร็จเรื่องของ service ในอยู่ครบหมดเลย เนี่ยจริงด้วย ผ้าคลัตช์ก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับผ้าคลัตช์เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อก็ทำล่าสุดนะครับ ผ้าคลัตช์ยางคลัตช์เสื้อคลัตช์ อ่าเปลี่ยนไปครบเลยนะครับเนี่ย สองพันสามร้อย กว่าบาท ก็ถือว่า service ดีมากนะครับ เออ มา ก็เดี๋ยวค่อยเก็บนะ ไอตัวไม้กั้นสัมภาระก็ยังอยู่นะครับปรับตำแหน่งได้สองระดับนะครับติดตรงนี้ก็ได้หรือติดตรงนี้ก็ได้นะครับไว้สำหรับเราจะกั้น อืมกั้นสัมภาระไม่ให้สัมภาระมันไหลแล้วกัน อันนี้เราค่อยเก็บไว้นี่ก่อน ถือว่าคุ้มคันนี้นะครับถ้าใครสนใจยังไงก็มาติดต่อสอบถามได้ที่ร้านดับเบิลศูนย์แปดสามสี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับรถก็ยังมีให้เลือกซื้ออีก ต้องบอกว่าเยอะนะ ก็ยังเยอะอยู่ ขายทุกวันรถก็ยังเยอะอยู่ฟอร์ซ่ามีสองคันนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ คันนี้จองแล้ว ดีจังโก้นี่ก็จองแล้วเดี๋ยวรอส่งต้นเดือนนะครับ รถแปลกๆก็ยังมีเหลือฟอร์ซ่านี่ก็จองแล้ว บี เอ็ม นี่เดี๋ยวมารับพรุ่งนี้วันพุธ เอ้ยวันนี้นี่นะวันนี้วันนี้วันพุธ เบอร์แล้วผม Skywave หกห้าศูนย์ แอล เอ็กซ์ นี่ราคาดีมาก หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ชิลไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าเบรก เอ บี เอส นะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกับเบิร์กแมน ก็โอเคขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม